ขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าเชื่อในว่าพี่น้อง รักพระเจ้าและก็อยากจะเห็นคนอื่นมาถึงความรอดเหมือนเราเอเมนไหมครับเอเมนนะครับเราอยากจะเห็นคนเดินเข้ามาถึงความรอดเราอยากจะเห็นคนได้รับคำตอบเราอยากจะเห็นคนได้รับการช่วยเหลือเราอยากจะเห็นคนได้รับการเอื้อมพระหัตถ์แตะต้องเหนือชีวิตคนเหล่านั้นขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้าก็ใช้เราทุกคนอาจจะใช้แตกต่างกันอาจจะใช้ไม่เหมือนกันในงานแต่ละงานแต่พระเจ้าก็ใช้เราเหมือนกัน มีมิชชันนารีกลุ่มหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมิชชันนารีกลุ่มหนึ่งอยู่ใน ประเทศเวียดนามประเทศจีนนะครับเขาก็ออกไปประกาศข่าวประเสริฐเขาใช้นี่นะครับอุปกรณ์ของเขาเป็นจักรยานประเทศเหล่านี้ค่อนข้างจะประกาศข่าวประเสริฐยาก ประกาศข่าวประเสริฐยากบางที่เนี่ยแค่แจกใบปลิวนะครับแจกใบปลิวไป ติดคุกแล้วครับ นะ ประเทศจีนประเทศเวียดนามนะครับ แจกไปพูดเรื่องราวของพระเจ้าไม่ได้เลยและกลุ่มนี้ครับเขาทำไงเขาก็ปั่นจักรยานปั่นจักรยานแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐวิธีประกาศเขาก็แปลกๆนะครับเขาก็ไปบ้านไหนจักรยานเยอะใช่ไหมครับทั้งจีนทั้งเวียดนามทั้งลาวเขาก็ไปซ่อมจักรยานให้พอซ่อมเขาก็บ่นมั่งก็พูดตรงๆบ้างพระเยซูดีจังเลยพระเยซูน่ารักจังเลยพระเยซูช่วยฉันได้พระเยซูเป็นพระเจ้านะบางคนที่เปิดโอกาสให้พูดก็พูด แล้วก็ถ้าไม่มี เขาเรียกว่า เจ้าหน้าที่อยู่ที่จะจับเขาก็ออกพูดเต็มที่เลยนะครับก็ใช้เวลาอย่างเงี้ยครับปั่นแล้วก็ทำพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าหลายคนมีหัวใจอย่างนั้นในคริสตจักรเราด้วยหลายๆท่านทั้งผู้รับใช้ทั้งพี่น้องทั้งผู้เชื่อหลายคนก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจ ร้อนรนประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจปรารถนาให้คนมาถึงความรอด ในพระธรรมโยนาบทที่3นะครับ ข้อที่1ถึงข้อ10ได้บอกไว้ดังนี้ครับ แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงโยนาเป็นครั้งที่สองว่าจงลุกขึ้นไปยังนีนาเวนครใหญ่และจงประกาศข่าวประเสริฐแก่เมืองนั้นตามที่เราบอกเจ้า ดังนั้นโยนาจึงลุกขึ้นไปยังนีนาเวตามพระวจนะของพระเจ้าของพระยาเวนีนาเวเป็นนครใหญ่โตมโหฬาร ถ้าจะเดินข้ามเมืองก็กินเวลา3 วัน โยนาตั้งต้นเดินเข้าไปในเมืองได้ระยะทางเดินวันหนึ่งและท่านก็ร้องประกาศว่าอีก40วันนีนาเวจะถูกทำลายคนนีนาเวได้เชื่อพระเจ้าพวกเขาได้ประกาศให้อดอาหารนะครับคนในเมืองคนใหญ่คนโต เจ้าเมืองนะครับก็บอกประกาศให้อดอาหารแล้วก็สวมเสื้อผ้ากระสอบตั้งแต่ผู้ใหญ่สุดจนถึงผู้เล็กน้อยที่สุดเมื่อข่าวนี้ลือไปถึงกษัตริย์นีนาเวพระองค์ทรงลุกขึ้นจากพระที่นั่งกษัตริย์นะครับที่เมืองนีนาเวนะครับแล้วก็เปลื้องฉลองพระองค์แล้วทรงสวมผ้ากระสอบแทนด้วยกลับใจด้วยและประทับบนกองขี้เถ้า พระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกาประกาศให้ทั่วนครนีนาเวว่า โดยอำนาจกษัตริย์และขุนนางทั้งหลายคนหรือสัตว์เลี้ยงไม่ว่าขนาดใหญ่หรือขนาดกลางอย่าลิ้มรสสิ่งใดอย่ากินอาหารอย่าดื่มน้ำ ให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนุ่งห่มผ้ากระสอบทั้งคนด้วยทั้งสัตว์ด้วยให้ร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าของคนอิสราเอลพระยาเวห์อย่างจริงจังให้ทุกคนหันกลับจากความประพฤติ ชั่วและการเลิกการทารุณซึ่งมือพวกเขาทำใครจะรู้ได้พระเจ้าทรงหัน และเปลี่ยนพระทัยพระเจ้าอาจจะหันและเปลี่ยนพระทัยพระองค์อาจจะทรงหันพระพิโรธอันรุนแรงเพื่อเราจะไม่พินาศ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของพวกเขาที่ได้หันจากการประพฤติชั่วพระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยพระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยเรื่องความหายนะที่พระองค์ทรงตรัสว่าจะนำมาสู่พวกเขาคนนีนาเว พวกประเทศอัสซีเรียพระองค์ไม่ทรงลงโทษเขา เมื่อโยนายอมจำนน เมื่อโยนายอมจำนน นะครับโยนาเคยหนีไปใช่ไหมครับ พระเจ้าบอกว่าให้ไปที่เมืองนีนาเวครั้งแรกไปที่ไหนครับไปทารชิตนะไปอีกที่หนึ่งในคนตรงข้ามกันเลยนะลงเรือไปนะครับลงเรือไปพวกคนก็เอ๊ะทำไมมันเกิด พิศวงอย่างนี้นะไม่เคยเกิดมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยมันต้องมีเหมือนโดนเรากำลังโดนใคร สาปแช่งเราอยู่นะก็หาคนเอาไปเอามาอ้าวโยนานี่เองโยนาก็อยู่ในท้องปลาวาฬแล้วก็ปลาวาฬก็คายออกมานะครับหนีจากทางของพระเจ้าพระเจ้าให้ประกาศโยนานี้แปลว่าคำว่าโยนานี้แปลว่านกพิราบ นะโยนาเกิดกับ ผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้า นะดังนั้นชีวิตโยนาจะคุ้นกับข่าวประเสริฐคุ้นกับพระวจนะคุ้นกับการไปพระนิเวศพระวิหารคุ้นกับธรรมศาลาคุ้นกับสิ่งที่ได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าโยนาก็อยู่ในยุคประมาณ ถูกหลังจากที่ถูกอัสซีเรียนะครับตีไป ไม่เกิน50ปีดังนั้นโยนาก็จะได้ยินเรื่องราวของ คนอัสซีเรียที่มาข่มเหงอิสราเอล รู้จักเรื่องราวแล้วก็สืบทอดคนพูดคุยแล้วก็อาจจะสัมผัสบรรยากาศเหล่านั้นแล้วโยนาก็เกลียดคนอัสซีเรียเกลียดคนนีนาเวมาก พวกนี้นะครับอัสซีเรียนะครับนีนาเวนี้เป็นเมืองหลวงนะครับถ้าดูใกล้กับภาษา ที่ชื่อประเทศนะครับอัสซีเรียนีนาเวเป็นเมืองหลวงของอัสซีเรีย นะครับถ้าปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องปัจจุบันนี้ อยู่ใกล้ๆเมืองโมซุลที่เราได้ข่าวไอซิส IS นะครับใกล้เมืองโมซุลในประเทศอิรักนะครับทำไมเมื่อพระเจ้าบอกให้ โยนาไปแต่โยนาไม่ไปเพราะทำไมครับเป็นพวกที่ป่าเถื่อน เป็นพวกที่กระหายเลือดเป็นพวกที่ชอบความรุนแรงชอบต่อสู้ชอบเข่นฆ่าเขาบอกว่านี่เป็น เขาเรียกว่าแกะสลักที่กำแพงเมืองของเขามันเหมือนกับเป็นการประจานตัวเองนะครับเขาเป็นคนที่ชอบเขาบอกอย่างนี้ครับเขาผ่าท้องผู้หญิงนะครับแล้วก็จับเด็กนะดูว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงโยนขึ้นไปใครสามารถแทงเด็กได้โอ้โหคนนั้นเก่ง ยอดเยี่ยมมากนะจับขาเฉลยจับขานักโทษหรือจับขาต่างชาตินะครับทุบกับหิน ใครตีได้ตายเพียงครั้งเดียวคนนั้นเก่งสุดนะครับแล้วก็ขึงคน พระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นพวกที่โหดเหี้ยมโหดร้าย ดังนั้นทำไมครับโยนาถึง แค้นฝังหุ่น นะครับใจความหลักที่หนึ่งนะครับแต่เมื่อโยนายอมจำนนกับพระเจ้าเมื่อโยนายอมจำนนกับพระเจ้านะครับในปรากฏอยู่ในข้อที่หนึ่งเขาฟังเสียงของพระเจ้าเขาฟังเสียงพระยาเวห์แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงโยนาเป็นครั้งที่สอง ไม่หนีแล้วฟังแล้วทอมใจฟังเสียงของพระเจ้าเขาฟังเสียงของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่30ข้อที่20 21บอกว่าแม้องค์เจ้านายประทานขนมปังแห่งความยากลำบากและน้ำแห่งความทุกข์ใจแก่พวกท่านถึงกระนั้นบรมครูของท่านจะไม่ซ่อนตัวอีกเลยแต่ตาของท่านจะเห็นบรมครูของท่านและเมื่อท่านหันไปทางขวาหรือหันไปทางซ้ายหูของท่านจะได้ยินคำพูดจากข้างหลังท่านว่านี่เป็นหนทางจงเดินไปในทางนี้ พี่น้องครับพระเจ้านี่พูดชัด แต่ละคนผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสแล้วเราได้ยินพระเจ้าพูดแล้วเราก็รู้สึกว่านี่คือเสียงของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้สำคัญมากนะครับถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เชื่อฟังเหมือนโยนาถ้าเราอยากจะเป็นตัวเรานี่แหละไม่ต้องโยนาก็ได้หรือไม่ต้องใครก็ได้แล้วพระเจ้าพูดแล้วเราเชื่อฟังดังนั้นเราต้องเงี่ยหูฟังแล้วยอมกับพระเจ้าแล้ว เข้าใจว่าพระเจ้าบอกไปทางนี้ไปทางนี้แล้วเรายินดีไม่เหมือนโยนา พระธรรมยอห์นบทที่10ข้อ27บอกว่าแกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา เรารู้จักแกะนั้นและแกะนั้นก็ตามเรา พระเจ้าให้เราได้ยินเสียงของเราออกของพระเจ้าแล้วเราก็ยินดีที่จะไปตามเสียงของพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราเริ่มต้นเราทุกคนรู้ดีเมื่อเราเริ่มต้นที่จะ สร้างคริสตจักรไปด้วยกันนะครับผมก็ไปไปมามาอาจารย์ประดับก็ไปไปมามาพี่น้องหลายๆคนนะครับก็ขึ้นมาอยู่กรุงเทพนะครอบครัวผู้ปกครองมงคลก็เข้าใจว่าเริ่มแรกนั้นเราอธิษฐานก่อนที่เราจะทำอะไรเราฟังเสียงของพระเจ้าก่อนที่เราจะออกไปประกาศเราฟังเสียงของพระเจ้าก่อนตอนที่เราจะทำงานนะครับอธิษฐาน สิ้นปีอธิษฐานฟังพระสุรเสียงของพระเจ้านิมิตใหญ่พี่น้องจำได้ไหมครับ เราเคยมีนิมิตใหญ่ก็คือ ภายใน20 ปีปี 2010 ถึงปี 2030 ก็คือ 1 สร้างคริสตจักรสร้างสาวกไร้พรมแดน และก็นิมิตปีนี้ก็คือ รักพระคริสต์ชีวิตเต็มล้นด้วยหรือในไม่แน่ใจขออภัยนะครับในพระวิญญาณนะครับ นี่คือหัวใจเมื่อเรา อยากจะออกไปและประกาศแล้วทำตามพระสัญญาพระมหาบัญชาของพระเจ้าเราฟังแล้วก็ออกไปเราอธิษฐาน เราฟังพระเจ้าแล้วก็ออกไปเพราะเป้าหมายนั้นแน่ชัดว่าเราจะไปไหนผมจำได้ว่าครั้งแรกนะครับเราไปประกาศที่บัวใหญ่ไปบ้านของ ลุงหวังเอาถุงยังชีพไปนะมันจมน้ำไม่จมน้ำไม่รู้ละเอาถุงยังชีพไปช่วย60ถุงใช่ไหมครับไม่มีดนตรีร้องเพลงอาจารย์เอกก็ไปเนี่ยเราจำได้อาจารย์ประดับเข้าไปร้องเพลงตัดผมทำโน่นนี่นั่นเอาเงินให้ อบต.บริหารช่วยเหลือโรงเรียนอนุบาล ไม่รู้แหละออกไปก่อน ทำสาธารณประโยชน์แล้วก็ประกาศพี่น้องครับ เมื่อเราอธิษฐานเราก็เริ่มต้นทำอย่างนั้นใจความหลักที่สองครับ ก็คือโยนาเขาได้ลุกขึ้นไปยังนีนาเว นะครับจากที่โยนาไม่ฟังเสียงตอนแรกแต่ครั้งที่สองพระเจ้าตรัสเขาฟัง แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปยังนีนาเวดังนั้นโยนาจึงลุกขึ้นไปยังนีนาเวตามพระวจนะของพระยาเวนีนาเวเป็นนครใหญ่โตมโหฬารถ้าจะเดินข้ามก็กินเวลา3 วัน เคลื่อนไปที่เป้าหมายพระเจ้าบอกว่านี่คือเป้าหมายเราต้องเคลื่อนไป นะครับไปที่เป้าหมายในพระธรรมอิสยาห์บทที่60บอกว่าจงลุกขึ้นฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้วและพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้า เพราะว่าดูสิความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบจะคลุมชนชาติทั้งหลายแต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้าและบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้าและพวกพระราชามายังความสุขใส แห่งรุ่งอรุณของเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าให้เราลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นนะลุกขึ้นจากที่ที่เรานั่งอยู่บางทีที่ที่เรานั่งอยู่อาจจะมีความสุข นะครับอาจจะมีความสบาย นะแต่พระเจ้าให้เราลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนนะครับมัทธิวบทที่5นะครับบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลกเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาจะซ่อนไว้ไม่ได้เช่นเดียวกันเมื่อคนจุดตะเกียงจะย่อมไม่ครอบฝาไม่เอาฝามาครอบไว้ พี่น้องครับ เราขอบคุณพระเจ้าเรามีความจำกัดผมจำได้ว่าเมื่อผมเข้ามากรุงเทพใหม่ๆพี่น้องในศรีนครินทร์ส่วนมากเป็นพ่อค้าแม่ขาย ขายกับข้าวเนาะหาเช้ากินค่ำทำงานโรงงานนะครับแต่ตอนนี้เราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ายกชูทุกครอบครัวหลายๆครอบครัวขึ้นมาเริ่มต้นไม่ค่อยดีการเงินไม่ค่อยมั่งคั่ง ขาดสภาพคล่อง นะครับแต่ว่าแต่ละคนนะครับข้ามคำว่าไม่มีไปด้วยกัน ข้ามคำว่าไม่พร้อมไปด้วยกันและข้ามคำว่าไม่อยากจะทำไปด้วยกัน ข้ามไปได้ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดทำไมเราข้ามไปได้แต่ทุกคนนะครับมีหัวใจในการรับใช้พระเจ้าทุกคนยกข้ามได้ยิน เหมือนกับพระวจนะของพระเจ้าที่บอกกับโยชูวาบอกว่าให้ยกข้ามไปก่อนยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปก่อน ข้างหน้าจะมียักษ์อยู่จะมีศัตรูจะตายหรือจะเป็นยังไงไม่เป็นไรแต่ให้ยกข้ามไปก่อน พวกเราก็ไปแบบรวมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันออกไปรับใช้พระเจ้านะครับใครมีลูกก็จูงหลานใครมีหลานก็จูงลูกใครมีสามีก็จูงภรรยาใครมีภรรยาก็จูงสามีไป นะครับก็ไปด้วยกัน แล้วผมจำได้นะครับเมื่อเราประกาศยุคแรกๆนะครับ เป็นยุคฮันนีมูนยุคที่หอมหวาน คือจะออกไปนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ผู้รับใช้นะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้รับใช้นะครับผู้รับใช้จะเทศนานะส่วนมากจะเทศเรื่องการรับใช้การทำงานการออกไปการประกาศ นะครับเทศอยู่ในคริสตจักรเตรียมใจพี่น้องแล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ก็ออกไป แต่แปลกมากนะครับในปี 2000 ผมจำได้ว่าในปี 2013 นะครับอาจารย์เดชานะครับท่านมาร่วมรับใช้กับเราท่านก็พาอ๋อโทษที 2013 ไปเกาหลีก่อนนะครับเราไปเกาหลีพี่น้องหลายคนเกือบ30 คนเนาะอาจารย์หลายๆท่านอาจารย์ประดับอาจารย์เอกก็ไปเกาหลีนะครับไปดูงานเพื่อที่จะกลับมารับใช้แล้วหลังจากนั้นปี 2014 เราไปสิงคโปร์นะครับแล้วก็กลับมาดูงาน กลับมาทำงานไปดูงานทั้งสองประเทศแล้วกลับมาทำงาน พี่น้องครับพอกลับมาทำงานนะครับกลับมาทำงานบางอย่างเราทำได้บางอย่างเรามีอธิษฐานตีห้าออกไปประกาศแจกใบปลิวทำนะครับเราได้หลักการมาแต่หลักการแบบไทยๆพี่น้องก็คือ ชิมช็อปเที่ยว <laughs> นะครับก็คือนะครับทีมที่พาออกไปนะครับผมจำได้ว่าไปเบตงไปบ้านพี่ตง ไปปีนต้นไม้ไปปีนต้นลองกองจนกิ่งไม้หักตกลงมาถังหลังแทบหักนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ไปชัยภูมิไปเชียงใหม่ไปบุรีรัมย์นะครับไปเพื่อหาแนวร่วมไปเพื่อหานิมิตไปเพื่อสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไปง่ายๆพี่น้องครับไปง่ายๆไอ้ที่เงินกินออกเที่ยวเนี่ยครับก็เงินพวกเราเอง ใครมีมากก็จ่ายมากใครมีน้อยก็จ่ายไปร่วมแรกๆนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นนะครับผมจำได้ว่าเราก็เริ่มไปที่ไหนครับ ที่ชัยภูมิ ที่ บุรีรัมย์นาโพนะครับนาโพแล้วก็ไปที่ อุดรครับบ้านอาจารย์เอก3ที่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่สิ่งแรกที่เราออกไปก็คือมีความสุข เราไปด้วยกันอย่างมีความสุขเราไปอย่างเป็นพี่น้องเราไปกินข้าวด้วยกันไปหาปูหาปลาทำทุกอย่างพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้พระเยซูก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับสาวกดังนั้นเนี่ยพี่น้องครับเมื่อได้ยินเสียงของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าจะให้เราออกไปประกาศข่าวประเสริฐนะครับแล้วเราก็ลุกขึ้นเราก็ลุกขึ้นเราก็หนุนใจกันออกไปออกไปข้ามไปเหมือนโยชูวาออกไปก่อนออกไปก่อนเอาลุกขึ้นมาออกไปก่อนมีไม่มีข้ามคำว่าไม่มีข้ามคำว่า ไม่ครบ ไม่สมบูรณ์นะข้ามคำว่าไม่อยากทำแล้วก็ออกไปด้วยกันอย่างสนุกสนาน สุดท้ายใจความหลักที่3เป็นอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็ได้ออกไปประกาศพี่น้องครับเมืองนีนาเวนี้เป็นเมืองใหญ่มากถ้าเดินข้ามก็ใช้เวลา3วันพี่น้องลองคิดเล่นๆวันหนึ่งเราเดินได้กี่กิโลครับ ไม่เกิน 40-50 โลเนาะ เราเดินได้ไม่เกินเอาเป็นว่าตีขุมง่ายๆว่ามันต้องเดินสักประมาณ150กิโลง่ายๆนะครับ เป็นเมืองใหญ่มากและเป็นเมืองที่นะครับ เป็นเมืองที่ถ้าเดินแล้วมันเป็นทะเลทรายมันก็คงไม่เดินอย่างสะดวกอย่างมีความสุขนะครับแล้ว เขาก็ได้ออกไปประกาศเขาบอกว่าคนในเมืองเนี่ยขั้นต่ำในพระคัมภีร์บอกว่าอาจจะประมาณ 300,000 แต่ที่จริงก็มีตำราบางเล่มก็บอกว่าอาจจะ 600,000 หรืออาจจะมากกว่านั้น ถ้าคนมากกว่านั้น มากกว่า 300,000 600,000 ถึงล้านคนพระเจ้าที่ทรงนะครับปรารถนาให้คนได้รับความรอดนะครับพระทัยของพระเจ้าจะขนาดไหน นะครับพระทัยของพระเจ้าอยากให้คนเหล่านั้นได้รับความรอดแล้วเมื่อเขาลุกขึ้นได้ยินลุกขึ้นเขาออกไปนะในพระธรรมมาระโกบทที่16ข้อที่15ถึง18ได้บอกไว้ดังนี้ครับ พระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่าพวกท่านจงออกไป ทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อก็จะต้องถูกลงโทษมีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญ เหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่นคือพวกเขาจะขับผีออกโดยพระนามของเราโดยพระนามของพระเจ้าพวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆพวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่าถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆมันจะไม่ทำอันตรายต่อแก่พวกเขาและพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บป่วย คนไข้นะคนเหล่านั้น ก็จะหายโรค พี่น้องครับถ้าเราอยากเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าไม่ยากเพียงแค่เราออกไปกับข่าวประเสริฐ ถ้าเราอยากจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเริ่มต้นเน้นแล้ว เราจะเอาจริงแล้วที่ชัยภูมิที่อุดรที่บุรีรัมย์นะครับ เราน่าจะใช้เวลาถึง7ปีไหมครับอาจารย์ ประมาณ7ปีพี่น้องครับ เราใช้เวลาที่นี่เกือบ10ปี7ปีกว่าจะเป็นคริสตจักรเราใช้เวลาที่ราม2 5 6ปีเราใช้เวลาที่สมุทรปราการอย่างน้อย3ปีเราใช้เวลาแต่ละที่นะครับอย่างต่ำไม่ต่ำกว่า2ปีถึง3ปี เราเดินออกไปแจกใบปลิวใครที่มีของประทาน ใครที่ร้องเพลงนมัสการก็ร้องเพลงนมัสการใครที่อ่านพระคัมภีร์ก็อ่านพระคัมภีร์ใครที่เห็นคนเจ็บป่วยก็วางมือรักษาโรคใช้ของประทาน ไปทุกที่ทุกบ้านเข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้พี่น้องเห็นการอัศจรรย์คนหูหนวกได้ยิน นะคนที่เจ็บป่วยคนที่เป็นอัมพฤกษ์ที่กระดุกกระดิกไม่ได้เริ่มกระดุกกระดิกได้ นี่แหละพระเจ้าทรงใช้และใช้พวกเราเมื่อออกไปเราขอบคุณพระเจ้ามัทธิวบทที่18ข้อ19ถึง20บอกว่าเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปนำชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาจนกว่า จะสิ้นยุค นะครับสุดท้ายแล้วทำไมครับเมื่อโยนาไปประกาศทุกคนจะต้องกลับใจไม่งั้นจะพินาศหันหลังจากความชั่ว ทุกคนได้รับความรอดพี่น้องครับ ในข้อที่10บอกว่าเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของพวกเขาเขาได้หันจากการประพฤติชั่วพระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยเรื่องหายนะนั้นนะครับพระองค์ตรัสว่า พระองค์ตรัสว่าจะนำมาสู่พวกเขา หายนะที่จะนำมาสู่พวกเขาพระองค์ไม่ลงโทษเขาแล้วพระองค์ไม่ทรงลงโทษพวกเขา เราขอบคุณพระเจ้าเราอยากจะให้คนที่ ทั่วไปไหมครับที่ยังไม่ได้เชื่อมาถึงความรอดเราอยากจะให้คนเหล่านั้นได้รับพระคุณของพระเจ้าไหมครับ เราอยากจะให้คนเหล่านั้นได้รับพระคุณของพระเจ้า เราทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าประกาศ เลี้ยงดู ประกาศเลี้ยงดู นะครับถ้าถามว่าพี่น้องเหนื่อยไหมครับ เหนื่อย <laughs> ใช่ครับ ถ้าเราเป็นแม่นะครับ เราเป็นแม่เราเป็นแม่ที่ คลอดลูกมาเยอะมาก เราเป็นแม่ที่เหนื่อยไปด้วยกันเราเป็นแม่ที่อายุจะครบปีหน้าจะฉลองผมไม่แน่ใจตัวเลข จะครบรอบอาจารย์คำสิงห์บอกว่าจะครบรอบ35ปีปีหน้า นะครับ เป็นแม่ที่ขยายแผ่นดินของพระเจ้าอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ไม่ลดไม่ละไม่เลิก ถึงเจ็บป่วยก็ออกไปผมเห็นหลายท่านเจ็บป่วยนะครับก็ออกไป รับใช้พระเจ้าผมเห็นหลายท่านนะครับเดินไม่ได้นะครับเดินไม่คล่องไม่ใช่เดินไม่ได้เดินไม่คล่องนะกินไม่ได้นอนไม่หลับมีปัญหาครอบครัวการเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ก็ขอให้ได้ออกไป กับพระเจ้าได้ไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆได้รับใช้พระเจ้าได้ไปด้วยกัน แล้วสุดท้ายเราก็มีคริสตจักรเกิดขึ้น ถ้าจำไม่ผิดต้องขออภัยพี่น้องครับคริสตจักรบ้านกรวด น่าจะเป็นคริสตจักรลูกแห่งแรกแล้วก็มาสมุทรปราการ แล้วก็มา เรื่อยๆนะครับจำไม่ได้จริงๆนะครับ มาเรื่อยๆอันนี้เป็นบ้านกรวดนะครับมาก็มีแม่เสลียงนะครับมีแม่เสลียงอาจารย์ต้อยอาจารย์ตุ้ยโทษทีอาจารย์ตุ้ยนะครับถึงแม้ว่าเราไม่ไปประกาศโดยตรงแต่เมื่อท่านเริ่มต้นเรา support พี่น้องตอนนี้เรายัง support อยู่เรายังส่งเสบียงให้อยู่นะครับเรายังออกไปพี่น้องเคยออกไปไหมครับข้ามไปพม่า เดินประมาณ3ชั่วโมงนั่งเรืออีก4ชั่วโมงพี่น้องครับ4ชั่วโมงอาจารย์คำสิงไปครั้งแรกอาจารย์คำสิงบอกว่า โอ้ยเหนื่อยจะตาย นะเหนื่อยมากพี่น้องครับนะท่านก็ยังไม่ไปครั้งที่2นะครับ นะ ก็ไปบ้านโพไซนะครับเราก็ support ถึงแม้ว่าทุนก็มาจากท่านแต่ท่านก็บอกว่านี่คือคริสตจักรแม่เรารับใช้ด้วยกันเราลุยด้วยกันบางโอกาสเราก็ลงไปนะช่วยการประกาศช่วยในการเยี่ยมเยียนสุพรรณบุรีก็เป็นคริสตจักรสมทบเข้ามานะครับคริสตจักรที่มีความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นศิษยาภิบาลคนแรกนะครับของสุพรรณบุรีมาอธิษฐานขอโบสถ์นี้ด้วยกัน แล้วจนเกิดเป็นโบสถ์นะครับหลายที่เราลงทุนลงแรง รับใช้พี่น้องครับแต่บางที่ไปไม่ไหวเราก็ถอย ไม่เป็นไรครับ ถอยมาตั้งหลักครับตอนนี้พี่ประชุมก็มาตั้งหลักที่นี่แล้วก็ไปด้วยกันต่อนะครับหลายที่เราก็หาทุนมาจากไหนไม่รู้ส่งของไปช่วยน้ำท่วมช่วยคนยากลำบากเงินมาจากไหนเราไม่รู้ แต่พอออกไปก่อน มีอย่างน้อย8ที่ที่จริง10ที่นะครับแต่ว่าบางทีเราต้องถอยมาตั้งหลักบ้างนะครับ เรามีนิมิตถึงปี 2030 เท่าไหร่ครับ10ที่ ตอนนี้เรามีอยู่9รวมทั้งศรีนครินทร์ด้วยนะครับ อีกที่หนึ่ง นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับนะตอนนี้เรามีบ้านกรวดเรามีสมุทรปราการเรามีแม่เสลียงเรามีอ่างทองโคกกุงโพไซสุพรรณบุรีบางพีนิเวศคริสตจักรแต่ละที่เป็นพันธมิตรร่วมรับใช้ด้วยกัน นะครับอาจจะไม่ต้องคิดว่าเป็นโบสถ์แม่โบสถ์ลูกก็ได้คิดว่าเราคือพันธมิตรศิษยาภิบาลผู้รับใช้เราก็ support กันเราช่วยเหลือกันมีอะไรส่งได้ก็ส่งมีอะไรให้ได้ก็ให้มีอะไร support ก็ support นี่แหละครับเราไปด้วยกันเห็นไหมครับเราเป็นแม่ที่คลอดลูกออกมา9 ถึง 10และรู้ไหมครับในแต่ละโบสถ์ในนี้เนี่ยมีโบสถ์ลูกอยู่อีกหลายที่ดังนั้นเรามีเป็นแม่ที่มีลูกอยู่เกือบ10ที่เราเป็นแม่ที่มีลูกมีหลานตอนนี้เกือบ20ที่ เพราะเราทุกคนเพราะพระเจ้าใช้เราแล้วเรายินดีให้พระเจ้าใช้ จากเงินที่เราถวายจากแรงที่เราร่วมทำจากการออกไปนะครับเราก็ยังออกไปครอบครัวอาจารย์เอกก็ยังออกไปอยู่ ไปเลี้ยงดูพี่น้องก็ยังออกไปสลับกันไปเดี๋ยว อาทิตย์นี้อาจารย์คำสิงห์อยู่โคกกุงใช่ไหมอาทิตย์หน้า ก็สลับพี่น้องอาทิตย์ต่อไปเดือนต่อไปโทษทีเดือนต่อไปก็เป็นอาจารย์ประดับ พอบอกออกไปประกาศพี่น้องก็ไปด้วยกัน พอออกไปโน่นไปนี่พี่น้องไม่ละล้าละลังออกไปด้วยกันเราขอบคุณพระเจ้าเหลืออีกที่หนึ่ง เราจะเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดผลไปตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือความสำเร็จที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เรารักษาต่อไป นะครับถ้าถามอีกทีหนึ่งเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยอยู่ดีแหละครับ <laughs> ก็เหนื่อยอยู่ดีครับผมแต่เราจะออกไปด้วยกัน นะเราจะออกไปด้วยกันนะครับเพราะว่าทุกอย่าง คือเรา <coughs> นะครับเราขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานด้วยกันครับ ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าที่พระเจ้าทรง ให้แบบอย่างชีวิตของโยนาโยนาออกไปเพียงแค่คนเดียวข้าแต่พระเจ้าเมื่อโยนาไม่เชื่อฟัง ในครั้งแรก ข้าแต่พระเจ้าและเมื่อครั้งที่สองที่เขาได้ยินเขาก็ยินดีที่จะออกไปข้าแต่พระเจ้าแต่เพียงแค่โยนาคนเดียวก็ทำให้คนเป็นแสนเรือนแสนได้รับความรอดแต่ขอบคุณพระเจ้าที่นี่เราอยู่กันหลายคนที่นี่พระเจ้าใช้เราทุกคนที่นี่พระเจ้าให้เกิดผลเราขอบคุณพระเจ้าเป้าหมายของเราคิด10คริสตจักรที่จะเกิดขึ้นภายในปี 2030 เราจะเห็น10คริสตจักรเกิดขึ้นข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าจะอวยพระพรเราและขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีผู้รับใช้มีพี่น้องที่ออกไปอยู่ออกไปอยู่ออกไปและรับใช้พระเจ้าร่วมกันข้าแต่พระเจ้าทางคริสตจักรพันธมิตรที่เราเป็นพันธมิตรกันและสถานที่อื่นๆที่ต่างๆที่เราออกไปประกาศรับใช้เราก็ยังทำอยู่อย่างสัตย์ซื่อขอให้เรารักษาความสัตย์ซื่อนี้ไว้จนกว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมาเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรเราครับผม